มีที่ว่างไหม ฮะ มีที่ว่างไหมจะมาทำกระท่อมตรงนี้จักหน่อยเนี่ย
อยากไปอยู่
<laughs>
อยากไปอยู่ได้ยายปลูก
เออบรรยากาศดีมากๆเลย โอ้มีทุ่งนา
อยู่เงี้ยมันเงียบดีอาจารย์
ใช่ใช่ใช่ โอ้ดีบรรยากาศดี
เอาไปในบ้านนี่รู้ว่าเห็นคน
อืมร่มรื่นดี <laughs>
วัดหลายวัดแม่ฝันดีว่าไงอาจารย์
ฮะ
ฝันดีบ้างไหม
โอ้ยฝันจำไม่ได้ตื่นมาก็จำไม่ได้ <laughs> อืมเอานมนมให้อ่าอ่า อืมพอได้ช่วยเหลือนิดหน่อยเด้อยายเด้อ อืม พอเป็นกำลังใจเป็นกำลังใจ เนาะ เป็นกำลังใจให้
หวยถูกเบอร์มันก็ได้รับมีนั่งกิน
<laughs> โอ้ย อายุหลายวันนี้ยังมีหนี้สินนี่
ว้า
อาจารย์ก็เป็นหนี้อยู่ประมาณสิบกว่าล้าน สิบกว่าล้านอยู่ตอนนี้ สร้างโบสถ์หลังยี่สิบกว่าล้าน <laughs> ยังเป็นหนี้เขาอยู่ จ้ะ อันไหน เก็บเก็บบ้างก็ได้ขยะ เอาอันนี้ <laughs> เอาเอามาไปเช็ดหน้าเช็ดหน้า อย่าไปเช็ดน้ำตาไม่ได้ด้วยนะ <laughs>
ขาดว่าไปนานไม่เห็น
นี่นี่บอกเด็กน้อย เอามาได้ได้อันนี้ได้ได้ เอาเอานมผงมานมผง เอาสโล
หนึ่งปีหนึ่งปีหนึ่งปีอ่าหนึ่ง
ผู้ผู้ช่วย
กินนมผงอยู่ใช่ไหม
เอามาเลยแจกเยอะๆนะนี่กินนมผงเปล่า กินไหม กิน อ๋อวัวแดง วัวแดง
หัวแดงมันมี
อืมเอานี่ก่อน ไหน เออมา
เอาไอ้ตัว
เดี๋ยวกินขนมรอแป๊บหนึ่ง นะ
ให้หลวงตาให้เอาให้หลวงตาลูกให้หลวงตาเออ
อ้าวเอาโยมข้าวหน่อย
เอาหนูเลือกเลือกเลือกเอาตัวไหนเลือก
อืมอาจจะรับรับแทนรับแม่หน่อย อืมอ้าวอ้าวพอได้ช่วยเหลือเนาะ เออเอาสาธุสาธุ
เคยมาครั้งหนึ่งครับ
เออ
ได้
<laughs>
ขอบคุณเด้อให้ถูกรางวัลที่หนึ่งเด้อ
นะ สาธุสาธุ สวัสดี
เลือกเลือกเอาเลือก
อะไร โอ้ยล่วง มามาตัวเล็กมา ไหนขนม เนี่ยนะป้าเสื้อผ้าเด็กเนี่ย
ผ้าขนหนูตัวนี้
เอาเสื้อผ้าออกมาเลย ออกงั้นนะทั้งหมดเอาออกมาเลยเดี๋ยวโยมจะได้เลือกกัน นะ นม
โอ้โหข้าวมันจะ
อ่าตัวเล็กเนี่ย
กาไป
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อ่าใส่ถุงใส่ถุง
จ้า
ใส่ถุงใส่ถุง
กาการับ
อืม
อ่าเนี่ยใส่ถุงอ่า
อืม โอ้ยล่วง อ้าวนี่
เนี่ยเสื้อเสื้อคนนี้มีไหมเนี่ย โตเนี่ย
นี่ น้องไม้
หนูน่าจะ
ไอ้นุน
อ่ะนี่
เอาน้องฟ้า
อ่าเนี่ยเนี่ยตัวนี้
อ่าดูเลือกเสื้อผ้าเอาเลือกฝากดูผ้าดู อืม
พี่กาใส่ได้ปะ
เปย มันยืดไหมล่ะนางดูสภาพพี่ซะก่อน
อุ้ย
โอ้ในใส่ได้ใส่ได้ใส่ได้
ตัวใหญ่นะ
อืม
ใหญ่นะอืม
เออถ้าใหญ่ถ้าใหญ่ก็โอเค
สวยด้วย ใส่สบาย
อ่าเนี่ย
แต่ถ้าน้อยล่ะ
อันนี้ล่ะนี่ตัวเล็กใส่ได้ไหมเนี่ยนะ
เออ มันไม่ใหญ่แบบ
ใส่ได้ ลองดูดิอืม
ใหญ่เกิน
อืม เนี่ยอ่ะ
เขาไม่โตสักที
<laughs> กำลังนั่งกินข้าวแล้วตัวมาฮอดนี่หกโมงครึ่ง
มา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 เด็กๆมายายหน่อยได้ไหมเนี่ย กล่องข้าวเนี่ยมันไม่มีฝาทำไงเนี่ยมันมันรู้กี่ครั้งอ่ะไม่รู้ครับแต่ต้องดูดูต้องตัดดูอย่างเงี้ย
ก่อนแล้วก็ให้ก็ไอ้
ตัดตัด
แกะฉีกก่อน
ให้เด็กน้อย
น้ำมันพืช น้ำมันพืช
นี่ก็มันจะมีครบชุดมาอาจารย์
มีป่ะ
เหลือสองชุด
อันนั้นมีป่ะ แม่มันมีไหม
มี ยังมันชุดหนึ่งพอดี
อ่ะรับเด็กๆรับขนมก่อน
แม่ในถุงมีไหม
ไม่มี
อืม
เหลือสองขวด
อ้าวเดี๋ยวแจกของเด็กก่อน
ไม่มีใช่ไหม ไหนคนไหนยังไม่ได้กระติก
ไหนนม
ได้ยัง
นมนมอยู่นั้นแกะหมด วางไหนแล้วเมื่อกี้เนี่ยแกะอยู่
ได้ยัง ได้ยัง
อ่ะอ้าวนี่ อืม
ทราบก่อน
เออ
ดีช่วยฉี่ดิสิ
เออ อ่านี่
จับจับขนมล่วงน่ะ
ล่วงขนมล่วงแล้ว
เอา
ถอดเสื้อเลย
อืม
ใส่ถุงไว้นมนมนมรวบนมจับนมมา
หน่อยนม
ได้ทั้งหมดเลย
โน่นน่ะอยู่ในนั่นน่ะเห็นไหม
น้ำส้ม
เนี่ย อ่านี่มานี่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  เนี่ย
เสื้อใส่เอาเสื้อใส่ เสื้อตรงเดี๋ยวเสื้อตรงเลย
ห่อเสื้อห่อเสื้อเออเนี่ยห่อเสื้อ อ่า เอาห่อเสื้อเลย
อืม
ห่อได้เท่าไหร่ยิ่งดีไป
ตัวน้อยนั่นแหละตัวน้อย
อ่ะอ่ะจะลอยมา
ไปแล้ว
เนี่ย
ครับเหลือแผงนึง
กินนมผงได้ไหม เออเดี๋ยวเราเอานมผงเดี๋ยว
ข้าวข้าวยังครับ
ยังยังอ่ะ อืมลวงลวงลวง
ไอ้ถุงนี้ก็ยังมั้งถุงนี้ อ่าครับ ประมาณหนึ่งขวด อ่าโอเคครับ
เดี๋ยวฝากยายนี่ก่อน
ร่วงร่วง
จำได้ไหม
วันนี้แกงอะไรวันนี้แกงอะไร ฮะเอาวันนั้นมีพริกผงกับน้ำปลาวันนี้แกงอะไร จำได้ไหมเนี่ย
จำได้ไหมเคยมา
จำได้ไหมที่เอาไข่ ที่เอาข้าวเอาไข่มาให้จำได้ยัง เออเอาเอาเนี่ยเอามาอีกแล้ว
ยายหลานไปไหนไอ้นั่นน่ะไปไหน ไอ้แหม่มไปไหน
โอ้ไปไปอยู่บ้านในทางลุงพันมัน
เอาเอาไข่วันนี้ได้กินไข่อีกแล้ว อืมอืม
ขยับไปขยับมาขยับเลย
อืมได้กินไข่แล้ววันนี้ เอาลวงลวงเอาวางไว้ก่อนเออ อืมกินนมยังหย่านมยัง หย่านมยัง ยังเลยเอาฟันไม่ขึ้นก็ยังหย่านมไม่ได้แล้ว มีมีป่ะนมอ่ะ
พี่เม็ดมีนมไหม พี่เม็ด
นมหมดยัง
นมหมดยัง
เอานมให้ตานะตายังฟันไม่ขึ้นเลยยังต้องกินนมอยู่
หมดยัง
อ่าหมดอ่าโอเค
ฟันบ่อยๆหมอก็ถอดถอดไม่เหลือเลย
เออใส่ได้ อืมเอาไม่ต้อง นี่ใครใส่ได้ไหมใส่ได้ไหมเนี่ย ตัวเล็กใส่ได้ไหมเออพอดีเลยอ้าว นี่พอดีเลยอ้าวใส่ไป ไหนตัวเล็กไหนมาดูดิ อ้าวมา
เออ
อืม
เอาไปเพิ่มเด็ก
อ่า เอ็ม นะได้ใช้ เอ็ม นะได้ครับ อืม
นั่นน่ะนั่นน่ะ อันนี้ก็ เอ็ม เอามาเลย
อืมอ่ะ
เอ็มนั่นน่ะ
โอ้โหรีบปิดเลยเว้ยกลัวของหาย โอ้สุดยอดเลย เนี่ยคุ้มค่าแรงอยู่งานเนี้ย
มีไหม
ไป ไปคุ้มค่าแรงอยู่ ไป โอ้คิ้วดอกไอ้หนุ่มคิ้วดอกเหรอ คิ้วดอกเหรอ อืมไป ไอ้นี่แสดงในเรียนอยู่ไหน อืม
บ้าน
เรียนอยู่ไหน บ้านกุตเพชรอยู่ปออะไร
ขนาด
เนี่ยนะ อ๋ออ้าว
หมาเดินออกมาเลย
เราเดินไม่ได้หมาข้ามแล้วไม่ได้นะ
โสดอยู่คนเดียว
อืมอ๋อนู่นนะยายนั่นนะ วันนั้นไม่ได้เอ้ยวันนั้นมาแจกนี่เปล่า ไม่ถึงนะถึงได้หลังนี้เนาะ อ๋อ
น้ำมันน้ำมันน้ำมันมันก็ได้ ไม่มีหรอก เราจะเป็นไอ้ที่โสด
ยายอยู่กับใคร อยู่คนเดียวไม่มีใครมาขอ ไม่มีใครมาขอ <laughs> เอาเนี่ยพาคนหนูเนาะ ยังเดินไหวเนาะ
โอ้ยตามที่หาย
เอาให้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 อ่ะ
มายังไงมาแต่ไหนมายังไง
เนี่ยมาแจกของให้ยายนี่แหละ
มาจากวัดดอนเมืองสีคิ้ว
กูไปจากสีคิ้วเอาของมาแจกด้วย
สวัสดีแจกเลย อืม อ่าให้ได้
ให้หมดนี่เลย
ให้หมดนี่แหละเนี่ย
ยายนั่งก่อนเลยนั่งก่อนเลยเดี๋ยวล้ม
อืมอ๋ออ๋ออ๋อ
ชุดอาหารแห้งข้าวสาร
ทำกับข้าวไหวเนาะ ทำทำกับข้าวไหวอยู่
ก็ไม่ค่อยดีทำกับข้าวไหวเนาะ
ข้าวสารด้วย
แจก
จะแจกให้แม่เนี่ยแหละโยมโยมนี่แหละ เดี๋ยวแกงอะไรวันนี้แกงอะไร อ่ากินกินอะไรอ่ะกับข้าวอะไร
นี่เรากินเรากินไม่ได้
นะ
มันหลายโรคโรคโรค
นั่นแหละไม่มีอะไรกินก็ทอดไข่
ไข่ที่เรือเลยจ้ะ
เบื่อเอาเบื่อเอาคืนนะโยม โยมยกคืนหน่อย เบื่อแล้วเบื่อไข่แล้วคืน เออไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเออ ไม่ไม่ไม่ จ้าจ้า